สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว พี เอส ไอ ทางช่องเปิดโลก พี เอส ไอ เก้าสิบ ครับ บริษัท World Medical Alliance ประเทศไทยจำกัดร่วมด้วยบริษัทนุสา ซี เอส อาร์ จำกัดและโรงพยาบาลพานาซีจัดงาน Cannabis Health Fair ณ ห้าง เอ็ม Quartier โดยทั้ง สาม บริษัทในเครือณุศาศิริได้ต่อยอดธุรกิจกัญชากัญชง จับมือร่วมวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อความงามเป็นครั้งแรก ที่พร้อมนำสาวๆให้ก้าวสู่โลกแห่งความสวยงามอย่างสตรอง โดยเปิดตัวผลิตภัณฑ์ CBD Skincare สู่น้ำตบ Canabliss Essence สิบ วันแก้ผิวพังกลับมาปังผิวดี ซีรีส์หน้าเด็กอ่อนวัยใสไร้ริ้วรอย
พูดถึงงานวันนี้ก็เปิดตัวน้องอิงฟ้าที่เป็นพรีเซนเตอร์ของน้ำตบเรานะคะ ยิ่งตบยิ่งเด้ม น้ำตบ
ค่ะ
น้ำตบอิงฟ้าค่ะ คิดว่าอิงฟ้านี่เป็นตัวแทนของ คนผิวเอเชียเรา น้องเหมาะน้องเป็นผิวสีน้ำผึ้งและผู้หญิงไทยเนี่ยด้วยลักษณะของน้องเป็นผิวที่คนเอเชียอยู่แล้วนะคะ น้ำตบของเรานี่ผสมด้วย cannabis ซี บี ดี จากกัญชง และผสมด้วยสารสโนเบลจากเกาหลีที่เป็นลิขสิทธิ์เจ้าเดียว จ้ะแล้วก็มีไฮยาในการที่จะให้ความชุ่มชื่นผิว เหมาะสำหรับผิวผู้หญิงหรือผิวผู้ชายก็ได้ที่มีการอักเสบแพ้ง่าย และต้องการลดริ้วรอย คือทั้งลดการอักเสบและบำรุงด้วยในขวดเดียวกันนะคะ
จริงๆก่อนที่จะรับมาเป็นพรีเซนเตอร์อย่างเงี้ยเราก็ได้มีการทดลองใช้ก่อนอะไรเงี้ยว่าเราแพ้หรือเปล่าหรือว่ามันใช้ดีจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยพอเราใช้ไปก็คือครั้งแรกเราประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกเลยอย่างที่หนูบอกไปก็คือมันฟูพอตื่นเช้ามาหน้าแบบอิ่มฟูแล้วก็ช่างแต่งหน้าทุกคนก็คือชมอะไรเงี้ยว่าแบบเฮ้ยหน้าเรามันแต่งติดง่ายมากแล้วก็อันนี้คือแต่งหน้าตั้งแต่เช้ามันก็ยังติดทนอยู่เพราะว่าเหมือน first step ตัวแรกอะค่ะมันก็ช่วยในเรื่องของแบบมีความเป็น primer นิดๆคือทำให้เราแบบผิวหน้าเราชุ่มชื่นแต่งหน้าก็ติดทนใช่
คือเราโชคดีที่พอเราได้สาร ซี บี ดี จากกัญชงเนี่ย คือหลายประเทศอยากได้เพราะสาร ซี บี ดี เนี่ยลดการอักเสบในระบบร่างกายเรามีสาร ซี บี ดี นี้อยู่แล้ว ซึ่งเกาหลีวันที่ไปเซ็นเอาสารมานะคะ เขายังอยากได้สารนี้ไปรวมกับเครื่องสำอางเขา นี่เป็นข้อดีของคนไทยที่เราได้มีโอกาสนี้ค่ะ
ใช่ต้องใช้ก่อนค่ะเพราะว่าจริงๆก็คือใช้ทั้งเอ่อตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนใช้แบบเป็นประจำอย่างต่อ
จริงๆพอเราใช้แล้วมันแตกต่างจากยี่ห้ออื่นยังไงบ้าง
อันแรกเลยมันไม่แห้งค่ะปกติเวลาเราใช้น้ำตบเอ่อก่อนหน้านี้บางทีมันจะมีความเป็นขุยบ้างถ้าเราพักผ่อนน้อยอะมันจะเป็นขุยแล้วก็หน้าเราจะแห้งแต่อันเนี้ยคือหน้าเราไม่แห้งมันก็จะนุ่มชุ่มชื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตัวแรกจะเป็น first step เขาจะให้ความแบบเป็นความไฮยาลูรอนสารสกัดข้างในก็คือจะทำให้เราแบบผิวชุ่มชื้นดูแบบฉ่ำวาวดูหน้าเด็กส่วนตัวที่สองเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูเลยพวกปัญหาสิวอักเสบนะคะหรือว่าผิวหน้าเราแบบพักผ่อนน้อยแล้วมันจะช่วยทำแบบให้กระชับมากขึ้น คือถ้าใช้คู่กันสองตัวนี้ก็คือมันมันปังมาก ใช่ใช่ค่ะถ้า first impression หลัง การใช้ครั้งแรกเลย สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือผิวหน้าเราชุ่มชื่นแล้วก็แต่งหน้าติดทนมากขึ้น แต่ว่าถ้าใครที่มีปัญหาในเรื่องของสิวอักเสบต่างๆ ปัญหาของใบหน้าเอ่อพวกสิวพักผ่อนน้อยหย่อนคล้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หนูว่าจริงๆเห็นผลแต่ขวดแรก เพราะว่าสองอาทิตย์มันจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ค่ะ
และผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นของโรงพยาบาลพานาซีที่มีคุณหมอและผู้เชี่ยวชาญร่วมกันออกแบบแล้วก็ คิดค้นขึ้นมาด้วยค่ะ คือจริงๆของเราตอนนี้อยู่ในแพลตฟอร์มหมอเฮลโลก่อน แล้วก็โรงพยาบาลพานาซีนะคะ แล้วก็จะมีในคลินิกสกินทั่วหลายแห่ง ในประเทศไทยค่ะ
ก็อยากให้เปิดใจลองใช้ดูค่ะ อย่างที่หนูบอกเลยว่าเป็นแบบ เอ่อคติประจำใจเลยว่าจริงๆไม่ต้องเชื่อก็ได้ เวลาที่เราเป็นพรีเซนเตอร์ตัวไหนแต่อยากให้ทุกคนได้ลองจริงๆ เพราะว่าหนูเชื่อว่า first impression ยังไงทุกคนก็ต้องประทับใจเหมือนที่ที่ฟ้าใช้ตอนนี้ก็ยกให้เป็น Cannabis เป็นน้ำตบอิงฟ้า ยิ่งตบยิ่งเด้งตามคอนเซปต์เลย